หางานอย่างไรไม่ให้ถูกหลอกในช่วง COVID-19 จากโรคระบาด COVID-19 ทำให้มีการปิดชายแดนระหว่างประเทศ หากจำเป็นต้องเข้ามาทำงานในไทย ซึ่งอาจจะผ่านนายหน้าที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และเสี่ยงต่อการเข้าสู่ขบวนการค้ามนุษย์ที่หลอกไปทำงานที่ไม่ได้ตกลงกันไว้ หรือแม้กระทั่งมีการเก็บค่าหัวคิวที่แพง เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกหลอก เราจึงอยากลองให้คุณพิจารณาข้อแนะนำเหล่านี้ หนึ่ง หาข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดปิดชายแดน ก่อนเดินทางเข้าออกประเทศไทย ควรติดตามกฎและนโยบายของจุดผ่านแดนแต่ละจุด ซึ่งติดตามได้ทั้งจากสื่อ หรือสามารถโทรไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำจังหวัด เพื่อให้ทราบข้อมูลที่ถูกต้องและไม่หลงกลผู้ที่มาหลอกลวง สอง ขอความช่วยเหลือเมื่อเจอผู้ไม่หวังดี เราควรรู้จักช่องทางขอความช่วยเหลือ ถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยขณะเดินทางมากับนายหน้า หรือเจอขบวนการค้ามนุษย์ คุณสามารถโทรติดต่อหน่วยงานเพื่อขอความช่วยเหลือได้ดังนี้ เบอร์โทรติดต่อหน่วยงานรัฐบาลไทย โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ สายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคม โทร หนึ่งหกเก้าสี่ สายด่วนกรมการจัดหางาน โดยมีล่ามภาษาเมียนมาและกัมพูชาไว้ให้บริการ หรือโทรติดต่อองค์การพัฒนาเอกชน หรือ เอ็น จี โอ โทร ศูนย์ สาม สี่ สี่ สาม สี่ เจ็ด สอง หก มูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน หรือ แอล พี เอ็น โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด หก แปด แปด สอง มูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชนและการพัฒนา หรือ เอช อาร์ ดี เอฟ โดยทั้งสองมูลนิธิมีล่ามภาษาเมียนมาและกัมพูชาไว้ให้บริการ สาม หลีกเลี่ยงเงินกู้นอกระบบเพื่อป้องกันดอกเบี้ยสูง หากจำเป็นต้องกู้เงิน ควรเลี่ยงการกู้เงินนอกระบบจากนายจ้างหรือเอเจนซี่ที่นำคนต่างด้าวมาทำงาน เพราะคุณอาจต้องจ่ายดอกเบี้ยสูง หรือถูกบังคับให้ทำงานชดใช้หนี้ ซึ่งตามกฎหมายแล้วดอกเบี้ยต้องไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี สี่ ปรึกษาบริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ หรือเอเจนซี่ที่ได้รับใบอนุญาตตามกฎหมายไทยเท่านั้น เมื่อหางานใหม่ควรติดต่อเอเจนซี่ที่ได้รับใบอนุญาต ซึ่งจะเก็บค่าบริการที่เป็นมาตรฐานและปลอดภัย สอบถามหรือติชมเกี่ยวกับคลิปนี้ได้ที่เพจ Facebook FAIR Fish Thailand